สวัสดีครับนี่คือการ Fire gamer guy นะครับวันนี้ผมจะมาเล่น Portal 2 ในด่านของคุณ armmer tv ที่เขาได้สร้างมา 2 ด่านแล้ว เขาสร้างมานานแล้วอะโอเค เขาสร้างมา 2 ด่าน ด่านนี้ก่อนดีกว่าเขามัน00กับ01โอเคไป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 เล่นกัน เขาก็ได้สร้างมานานแล้วนะ ก็เลยเล่นของเขาบ้างดีกว่า เขาอุตส่าห์ได้สร้างมาเนาะ สร้างแล้วไม่มีคนเล่นอาจจะเสียใจก็ได้นะก็ สนับสนุนของเขา หน่อยกันไป
Dave here. Man, oh man. Wow.
โอ้ยปรับมาก่อน
Greg's multiple universe theory was dicey, but you're pulling through with flying colors.
ลืมไป ว่าผมเป็นคน
We're all very proud of Greg.
ชอบติดเมาส์ไว โอเคครับไปไป เฮ้ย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  เฮ้ย อะไรวะ อ๋อ ฮึบ เฮ้ยผิดอัน ชึบ ใช่ป่าวะ เฮ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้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  โอ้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 ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยตายตายตายเกือบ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 แม่ง โอ้ย ไปไงวะเนี่ย โอ้ย เงียบเฮ้ย อี ทางใส ต้องใช้แบบนี้ซะแล้ว เอาละ ปิดซะ มึงไปไป ไปแล้ว โอเคก็ เดี๋ยวนะ ใช่เปล่าวะ จำไม่ได้แล้ว เฮ้ยทำไมชอบไอ้ยัง โอเคดูซิว่าจะไปถูกหรือเปล่า ฮึบyeah ถูกป่าวะ ถูกแล้ว แล้วอันนั้น กล่องนั้น ทำอะไรวะ อ๋อ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ฮึบ ชึบชึบ ชึบโอ้ยโอ้ยอ๋อ มันทั้งเจ็บสาหัสอะไรอย่างนี้นะ เอากล่องนี้ไปเปล่าวะ ฮึบ อะไร กดปุ่มอะไร ประตูอะไร ตัววะ Oh no Oh oh no Oh oh shit shit man โอ้ย เฮ้ยเสียวเชี่ย ไปนี้เปล่าวะ ฮึบ วู้เฮ้ยเฮ้ย โอเคโอเคโอ้ย อะไรกันเนี่ย อะไรวะ อ๋อ ปิดแล้ว แล้วไอ้นี่มันทำอะไรได้ชึบ อ๋อ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ขอลองดูหน่อยแล้วกัน โอ้เย่ ไปแล้วโอ้โห จบนายนี่มันฉลาดจริงๆเว้ยเฮ้ยโอ้โห ชึบ โอเคแล้วไงต่อวะ อ๋อ ฮึบ แล้วไปไง ไปอย่างนี้เหรอ แล้วไงวะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว เอา เอา อ้าว เวรละ กล่องหายไปไหนวะอ๋อนู่น เฮ้ยในนี่มันแสงอะไรวะเนี่ย อ๋อ เออแป๊บหนึ่ง เฮ้ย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 เสียว เกือบ แล้วไงไงต่อวะ โอ้ย เฮ้ย เฮ้ยมืดมองอะไรไม่เห็นเลย อะไรวะเนี่ย ชึบ เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยมันมีทางเข้าไปข้างในได้วางกับดักไว้นะสิ เพราะเคยทำเหมือนกันนะ จะคิดว่าผมโง่นะคุณ armmer ฮึบ ฮึบ แล้วเมื่อกี้ปุ่มอะไรวะ เฮ้ย อ้าวแล้วกูจะกลับไงวะเนี่ย เวรละ เวรกรรมโอ้ย ใจร้ายจริงๆ โอ้ยไปยังไงวะเนี่ย เอาไอ้นี่ยิงไอ้นั่นไอ้นู่นไอ้นี่ แล้วทำไมวะ มันไปยังไงวะ กลับไปได้ช่างแม่ง เอ้ย ฮึบ ฮึบเฮ้ยเยอะเกือบแล้ว อยากรู้จริงๆไอ้นี่มันคืออะไรวะเนี่ย ช่างแม่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร ทางเปิดเปิดมา เปิด เกือบแล้วอ๋อ เย้มันไม่ใช่กับดักเว้ยอุ้ยเฮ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 ้ย ไม่ No นายฉลาดจริงๆเว้ยเฮ้ยดูเริ่มใหม่หมดเลยโอ้เวรกรรมใจร้ายจริงๆ ไอ้เวร โอเค ไปแล้วต้องรีบไปรีบไปรีบทำรีบไปไปเลยเร็วเข้า ต้องรีบไปรีบทำรีบทำรีบไปไป Let's go we done โอเค ไปแล้วต้องรีบไปให้ไวที่สุด ฮึบ จึ๊บ ชึบ อันนี้กูก็ลืม คิมิโอ อ้าวเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยยังไม่ได้หยิบกล่อง ว้าว วู้ฮู้ yeah โอ๊ยเจ็บนะ โอเค ไงต่อวะ อ่าฮะอ่าฮะ แล้วไปไงต่อล่ะ โอเคไอ้นี่มาแล้ว โอ๊ย หรือว่าเอากล่องนั้นไป ไปมันยิงไม่โดนวะเออ เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยนึกว่าจะตกน้ำ yeah ฮึบฮึบ yeah อ้าวเฮ้ย บุบบ้ามันดันออกอีก คีเมียวเฮ้ยอ้าวเฮ้ยมันมาไงวะเนี่ย เฮ้ยไอ้น้อง ไอ้นี่มันมาไงวะ อ๋อโอเคโอเค เอาละโอ้โหปลดล็อกทันทีครับ ไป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  ชึบ ต้องรีบไปให้เร็วที่สุด ต้องทำเวลาเอาไว้ เงียบเฮ้ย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 มืดมืดเฮ้ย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 อย่าตกเอาไว้ไม่อยากเริ่มใหม่ yeah ชึบ ชึบ ชึบชึบไป let's go let's go ป้อม เงียบเฮ้ยโยมานี่มึงมานี่มานี่ ไป หนึ่งเฮ้ยมานี่มานี่มานี่ไปสองโอเคแล้วไงต่อครับ เส้นสายมันไปไหนวะเฮ้ยเฮ้ย อะไรวะ อ๋อ ฮะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอะไรยิงกู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหป้อมโอ้โห นั่นครับนี่คือกับดักนะครับข้างล่างถ้าใครกดผิด ก็ตาย เฮ้ยโอ เค จึ๊บยิงเข้าไป โอเค โอเคครับ เอ้า ทำไมไม่ ปุ่มอะไรวะ ชึบ เย้ ทำสำเร็จแล้ว โอเค yeah oh yeah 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 Woohoo Mission accomplished yeah ห้องทดลอง ออกไปจากเคียว โอเค เสริมให้อีกด่านเสริมให้อีกด่าน จะได้เริ่มจบไปเลย
Before we start testing today, let's have our mandatory minute of silence in honor of Earth's governing body, the sentient cloud.
ไป
Starting now.
เร็วสอง ว้ายไม่ค่อยชอบด่านแบบ วิ่งถัดไปถัดมาโอ้โห มึนแน่กู เฮ้ย
Good, right. All hail the sentient cloud. Begin testing.
ไปมันจะวิ่งไปไหน เฮ้ยเฮ้ย Dead is dead โดย armmer TV โอ้
Good, right. All hail the sentient cloud.
เชี่ยเชี่ยเชี่ ย
Begin testing.
เกือบแล้ว โอ้ยแม่งมืด มองไม่เห็น เฮ้ยเฮ้ย yeah it's good good for you ฮึบ ยังไงต่อ เฮ้ยยอ yeah เฮ้ยโอ้ยเกือบอีกนิดเดียวเอง เฮ้ย เอาแล้วกูจะไปยังไงวะเนี่ย จ้า yeah นายจะพลาดอย่างนี้ไม่ได้นะ พลาดทีนึงนี่มึงตกน้ำตายทันที เฮ้ยพลาดแล้ว ทำไม โอเค โอ้ยแม่ง โอเคเล่นดีๆละ ต้องรีบไปละ รีบเล่นรีบไป
Good, right. All hail the sentient cloud.
โอเคคุณ สามารถยืนอยู่บนนี้ได้
Begin testing.
ยืนอยู่ตรงระหว่างกลาง มันสามารถดูดซับได้หมดเลยดูครับ ว้าวโอ้ยเกือบแม่ง ชึบ โอเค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 เฮ้ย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  ปกติมันโดดได้อันนี้ไม่ใช่เหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบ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  ฮึบ เฮ้ย เย้ อีกนิดเดียวเราก็ตายแล้วเมื่อกี้ เร็วเข้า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  ฮึบเฮ้ยโอ้เย้เย้ ยืนอยู่ตรงกลางเอาไว้ เย้ ไอ้ป้อม โอเค ทางออกของเราอยู่ตรงนั้นแล้ว เราเห็นทางออกแล้ว เชี่ย no ทำไม ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ เล่นดาดอาร์มแล้ว แม่ง เศร้า อาร์มจะไปทำด่านอย่างนี้
Good, right. All hail the sentient cloud.
เฮ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ยข้ามมันอะไรวะ
Begin testing.
เฮ้ย เอ้ามาเหรอ โอเคโอเคโอเค เราห้ามตายแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เร็วสิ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  เร็วสิ yeah มันเป็นอะไรที่น่าภูมิใจมากกว่ากระโดดไปทีอัน เอาเฮ้ยมาแล้ว มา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  อ้าวเวแล้วไงเฮ้ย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 โอ้ยเย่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  Thank for standing still อะไรเฮ้ยเฮ้ย ทำไมวะ เย้ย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  ไอเล่นละเครียด โอ้ย แม่ง
Good, right. All hail the sentient cloud.
ฮึบ
Begin testing.
โอเค เหมือนไม่ยากนะ โอ้โหเหมือนไม่ยากมากเลยแต่มัน ยังไงอะ ไม่กว่าจะข้ามมาดีอันอะ ฮึบ ทางลัดทางลัด เฮ้ยเย้ยโอ้ย มาเร็วมาเร็วมาเร็ว เช็ดเย้ โอเค ย่อไว้ อยู่ระหว่างกลางมิติ อยู่ไหนวะ yeah ชึบ ชึบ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  ไม่ ทำไม เสียเวลาตรงกระโดดเนี่ย เอ้ยเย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 ้ย ไง ไง
Good, right. All hail the sentient cloud.
เฮ้ย
Begin testing.
เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอย่าแหลกเว้ยโอ้ยไม่อยากเริ่มใหม่แล้วอย่าไม่อยากเริ่มใหม่แล้ว โอ้ยยอยเหี้ยอีกนิดเดียวกูตาย เฮ้ยเฮ้ยอะไร โอ้ยเวนเลย ไง ไง โอเคครับเพื่อการไม่เสียเวลาเมื่อกี้เราก็เลยตัดไปหน่อยแล้วก็ มาอยู่จุดนี้คือผมไม่ต้องขึ้นไปบนนั้นก็ได้ ดูตรงนู้นครับ มันก็มีให้ยิง อีกอย่างมันใกล้ประตูด้วยโอ้โหลงไปเจอประตู โอเค แป๊บหนึ่ง โอเคมา เอาให้จบๆเลย เดี๋ยว ลงมา ฟึบ yeah ชิบชิบแค่นี้คุณก็ผ่านแล้ว ผ่านไหมวะผ่านแล้วนี่ <laughs> ไม่ต้องยุ่งยากอะไรเลยไอ้นี่มันอะไรวะเนี่ย ปึ๊บแล้วมันมีอะไรอ๋อ ครับ คือคุณอ้ามจะให้ลงไปตรงนั้นแล้วก็มาตรงนี้แล้วก็กระโดดไปตรงนี้แล้วก็ฉายจิ๊บจิ๊บ ซ้ายขวาแล้วก็มาฟึบขึ้นมา แล้วก็เข้าไปสู่ชัยชนะ โอเคนะครับ ฟึบโอ้สามมิติสามมิติยึบ โอเคครับ เราก็ได้ผ่าน2ด่านของคุณ armmer tv แล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณคุณ armmer TV ที่สร้างด่านนี้มาให้ผมเล่นโอเค แล้วขอจบการแคสเกม Portal 2 เพียงเท่านี้นะครับ Good โอเคขอบคุณ armmer TV yeah Bye.